ทางเข้านะครับ N and N Camp ครับออกจากบ้านมาตั้งแต่ เจ็ดโมงหน่อยๆทะเลถลายนู่นนี่นั่นนะนี่ตอนนี้สิบโมงครึ่ง โอเค อ่า นี่ก็ทางปูน ลูกลังนิดหน่อย โอเคครับ ใกล้ถึงแล้ว อืมโอ้ก็มา โอเคเดี๋ยวไปถามก่อน โอ้โห ตรงรถ เดี๋ยวก็ต้องเข้าไปถามนะ ไม่มีใครมา ทางลง น้ำอยู่ทางโน้น นี่ก็มาแวะกินข้าวกลางวันนะร้านป้าเล็ก อันนี้ก็รอ สั่งกะเพราหมูไข่ดาว อาหารประจำ ชาติ นี่ครับ ร้านป้าเล็กนะครับ ใครมาก็แวะทานได้อร่อยแน่ นี่ติดถนนเลยหาไม่ยาก
น้องแพลว
โอ้ อร่อย ค่าเสียหายมื้อนี้ร้อยเจ็ดสิบบาท อืม อร่อยมาก มีคนเยอะนะเนี่ยที่นี่ อ่าแม่ค้า
แถวนี้อุ้ยขอโทษมีน้ำปั่น ผลไม้
น้ำปั่น
มัน
ถ้ำเสืออ๋อตลาดอะไรนั่นใช่ป่ะ
โอ้ป่านนี้มันวายแล้วนี่
ไม่มันเป็นร้านน้ำปั่นเลยอ่ะ
เหรอในถ้ำ
อืม โอเคไปเดินทางต่อ
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลานกลางเต็นท์ ของเราก็อยู่ฝั่งนี้ไอ้เดียว ใช่เหรอวะ ไม่มีแล้ว
อืม นี่ไง
อืม
เข้าได้ไหมเนี่ย มีอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีอะไรขายเลย
ถึงแล้วครับตลาดน้ำจามจุรี เสือตัวนี้น่ารัก นี่ครับเสือนะครับ ช่วยมองให้เป็นเสือ อืมคุณนายอยากกิน น้ำปั่น ของกินเยอะแยะ ไก่ย่างครับ ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง ผลไม้ดอง อันนี้อะไร อ๋อ ขนม ทองม้วน ผักปลอดสารก็มา โอ้โหคาเฟ่ก็มี ขนม ขนมอีตุย อืมครับ ขนมอีตุยครับ อะไรครับ เครปญี่ปุ่น อืม เนี่ย เนี่ย น้ำปั่นนี่
ปั่นเอาไปปั่นได้ไหมเนี่ยลูก
นี่น้ำปั่น
คุณนายกินน้ำอะไร กล้วยหอม
มีน้ำปั่นอ่ะ
ไม่เป็นไรมันไม่ปั่นก็กินอย่างนี้ก็ได้อันอันชันมะนาวเอาป่ะ
มีมีน้ำปั่นไหม
น้ำปั่นเป็น
คนละร้าน อ๋อร้านเดียวกัน
น้ำส้มน้ำส้มปั่น
แล้วก็ไปสั่งทางนู้นนะคะ
ไหนอะลูก
ทางไหน อ๋อในคาเฟ่เป็นขวดขวดนะฉันเห็นเป็นขวดนะ
อ๋อคาเฟ่เหรอ ไหนอะ
ในคาเฟ่
เหรอ
อืม
เอาไปดูไปดู มีขนม
ไม่เป็นน้ำ นี่ไงไปดูไอ้ฮุงมันเดี๋ยวเธอ ไปเรียกไอ้ฮุงมันได้เนี่ย นี่เรามาถึงริมน้ำนะ นี่ครับ เรากลางอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะครับ เห็นอยู่นั่นแหละ นั่นแหละฮะเต็นท์เต็นท์เราเต็นท์เราเอง อยู่นี่เอง ชึบชึบ
เดี๋ยวพ่อ พ่อแม่หนู
กำลังมีกางเต็นท์อยู่
เอาไปสั่งขนมเขาไปแล้ว
อืมไหน
สั่งอย่างเดียวเลย กินอย่างเดียว
กินหลายๆอย่าง
อ่าก็ไปจ่ายตังค์
น้ำกระเจี๊ยบ
อืมหิวละโอ้โหอยากมากเลยน้ำหวานหวาน
อืม ออกเดินทางต่อนะ
แต่เขาดีนะเขาก็ช่วยนะ แบกของแบกของนะ
อืม มันก็น่ารักพวก
น่ารัก ใจดีบอกไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาเก็บก็แค่นั้น
อ่าเราปล่อยที่แคมป์แล้วนะครับ
เออผูแมนเท่าไหร่วะสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบนะ
สองร้อยห้าสิบมั้ง ไม่รู้ดิ
มีคาเฟ่อะ
อืม
มีน้ำแข็งให้มัน
อ่าเลย อืม อ่า ทางเสร็จแล้วเต็นท์ ตอนนี้มีแค่สองเต็นท์นะครับทั้งลาน N and N Camping นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำ ร้านก็ สวยนะครับ ยังขนไม่เสร็จนะครับ ยังตามมา อ่า อ่า มากางมากางเต็นท์ใช่ไหมครับ พักผ่อน พักผ่อนไหมครับ <laughs> อ่าใครว่ามันมีความสุขนะมันเหนื่อยได้มีกิจกรรม เป็นการผ่อนคลายนะครับหลังจากที่เราเครียดกับการ ใช้ชีวิตในเมืองหลวง
เช่นการอยู่บ้าน
<laughs> วิวดีนะมีทั้งน้ำมีทั้งภูเขาแหม โอ้โหนี่ไอเซสเล่นี่เพิ่งถอยมาใหม่ๆเลยนะครับ <laughs> เข้าวงการ อย่างเต็มตัวนะครับ
อะไรบอกเฮียนอนง่ายๆได้หมด
อ่า
กลัวยากเลย
เฮ้ยอย่างนี้ถือว่าง่ายแล้ว แข็งแรง ฟิตน่าดูเลยเว้ย นี่เด็กๆมาเล่นน้ำแล้วครับ เด็กๆมาเล่นน้ำกันแล้วได้เวลา แก๊งแก๊ง แก๊งเล่นน้ำ วันนี้ยังกินไม่หยุดนะครับ
วันนี้เฮียทำอะไรหมูกระทะเหรอ
หมูกระทะ หมูคุโรโบตะนุ้ย แม่ง
ไม่ธรรมดา
เออ อืม ลงน้ำกันแล้ว แดดก็มีนะครับ เมฆก็มานะครับโอ้โหวันนี้ จะไปยังไงมายังไงคืนนี้ เห็นไหมครับ อ๋อพ้นแดดมานี่เปรี้ยงเลยครับ
ห้าสี่ สามสองสี่สามสี่ห้า ห้าสี่สามหนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ดหกเจ็ดแปดหก แปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หกเจ็ด
หนีไม่ก็อยู่
สามสองศูนย์ห้า
อ่ะไม่มีสัญญาณ
สามสองสามหนึ่ง ได้แบบนี่มีเบอร์สามสี่ก็ห้าห้า สี่หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดสองสี่ห้าหกหนึ่งศูนย์ สี่สี่ อืม มีแต่ศูนย์สอง
เพราะว่าชื่อ
เอาที่ที่คนเยอะๆดีกว่า เฮียเขาไม่อยากเอาคนเยอะอะไร
มันไม่ดี เหมือนมาเที่ยวกันเนี่ยเหมือนมาตั้งตั้งแคมป์กันสองที่สองคนสองคน
อืมนี่ก็เหมาลานแล้วเนี่ยวันเนี้ย
เหมาลาน
อืมใช่ป่ะ
โอ้โห
ถ้าเราเอาใหญ่ๆกว้างๆแล้วเราอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ใช่
อย่างเงี้ยเราเข้าห้อง
พี่เขาบอกว่า ถ้ากลางคืนมีคนร้องไม่ต้องกลัวนะมีมีคนอยู่นะไม่ใช่บ้านร้าง
ฮะอืมไม่ใช่
ถ้าได้ยินเสียงอะไรอ่ะไม่ต้องตกใจบ้านบ้านนี้มีคนอยู่ไม่ใช่บ้านร้าง
เป็นเขามีคนจะเหมือนกับเขาป่วย
อืมเขาป่วย
นานๆเขาจะมีเจ็บขาก็เป็นเกา
บางทีเขาร้องเสียงดังอะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจ
ไม่ดังมากเขาไม่ได้ร้องขนาดนั้นเพียงแต่เขาแค่ป่วยเฉยเขากลัวว่า
บอกไว้ก่อน
ถ้าร้องแบบพี่กับเฮียนี่ไม่เอานะ
เออ
แต่ว่าไม่ไม่แต่มีคนอยู่
มึงระวังเสียงเต็นท์กูแล้วกันถ้าร้องเสียงดังอ่ะเออ
แต่ว่ามีคนอยู่มีคนอยู่
ถ้าร้องแบบพี่กับเฮียนี่ต้องคนละอีกแบบ
อืมใช่
อืม วิวดีนะครับ
ต้นไม้ไม่แห้งไม่ไม่แห้งแบบ ฝั่งนี้ยังดูนะแต่อีกฝั่งนี้
ขับรถมาไกล เพื่อสิ่งนี้ นี่เลย ขับมาทั้งชีวิต เพราะคนนี้คนเดียว ไปนั่งเล่นริมน้ำกันนะครับ อ่า มันจะลง แบบสไลเดอร์ลงไปเลย นี่นะครับ โอ้โห โอ้โหข้างล่างเย็น เย็นเย็นเย็น นี่ครับริมน้ำโอ้โห บรรยากาศฟินมาก โอ้โห อยากย้ายลงมาข้างล่างเลยวะ โอ้เฮ้ยอยากย้ายเต็นท์ลงมาข้างล่างเลยวะ <laughs> โอ้ โหตอนกลางวันมันร้อนดิ แล้วมันขนไกลไง ใช่ไหมล่ะ เออ โอ้แต่ข้างล่างนี่ฟินจริงเลย ใส่เสื้อชูชีพก่อนนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็น โฮมสเตย์ ถ้ำเสือ เป็นตลาดนะครับตลาดจามจุรี เมื่อเช้าก็ได้ไปเดินสำรวจตลาดมาหน่อย ฝั่งนั้นก็ร่มเย็น อืม
ตอนเช้ามันร้อนใช่ไหม
ใช่ก็ธรรมดามันก็มีแดดไง
เนี่ยพล เดี๋ยวตอนนี้สบายแล้วไง
ตอนกลางตอนกลางวันอ่ะร้อน นี่มันเย็นแล้วไงนี่ลมมันพระอาทิตย์มันรับทิวไม้ทางนู้นไปแล้ว ตอนสามโมงยังร้อนอยู่เลย สี่โมงก็ยังมีแดดอยู่หน่อยๆ อ่ะ
เที่ยวเนี่ยดูดิ
เออ
ไม่ให้ลงเล่นน้ำเขาต้องให้ใส่ชูชีพนะ
นั่ง
ใช่โอ้ยฉันไม่ลงหรอก
ฟินมากครับตอนนี้
ภูมิจะดูตรงนี้เลยนะโล่งเลย
อ่าโอ้โหตรงกลางตรงนี้เย็นนะเนี่ย
โอ้โห นี่
นะ เปลี่ยนที่กลาง <coughs> ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวตอนเช้ามันจะร้อน
อืมเนี่ยเต็นท์เต็นท์นั้นน่ะติดน้ำเลยผม
เห็นไหม
โอ้โห นี่ไง
อยู่เลยนะ
เออนั่นนั่นร่มตั้งแต่กลางวันเลยนะ ตอนเฮียมาตอนเที่ยงก็ร่มแล้วตรงฝั่งนั้นน่ะ
นั่นเป็นอะไรเฮียที่ที่นั่นของอะไร
อันนี้ไอ้ถ้ำ
ไอ้ถ้ำเสือ เนี่ยตลาดจามจุรี
เขามีเรือด้วยเหรอเฮีย
ถ้ำเสือโฮมสเตย์
อ่าเขามีให้เล่นน้ำ
เสือโฮมสเตย์ไม่อยากเจอกันมาจะเข้าไป
เห็นไหม ไอเนี่ยสปริงอ่ะน้ำมันขึ้น เต็ม
แดดไปละ
เดินเล่นนะครับวันนี้ลานนี้เราเหมาจริงๆด้วย ไม่มีใครมา
ของในราคาหกร้อยบาท
เออสบายเลย สบายมากเลย
ของในราคาหกร้อยบาท
ราคาพิเศษ ฟินเฟอร์ ร้านก็สวยอยู่นะครับ แนะนำเลยร่มรื่นเนี่ย ตอนนี้ร่มทั้งลานเลย ตอนนี้เวลาห้าโมงนะแต่ว่าข้างล่างนี่นะ สี่โมงก็ร่มแล้วนะตรงนี้ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนี่เรากางอยู่ข้างบน
คืนนี้ คืนนี้เฮียยี่สิบสององศาสามทุ่มสี่ทุ่ม เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้อุณหภูมิจะลงเรื่อยๆแล้ว
เดี๋ยวเราก็กินข้าวกันชิวๆ ขอหกโมงค่อยๆกินกันไปคุยกันไปนี่ร้านถ่ายรูป
นางแบบเราเดินมาแล้วครับ แล้วว่าล่วงล่วง อ้าวล่วงล่วง
นี้ล่มไปแล้ว
Action โอ้โห เฮ้ยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเลยเฮ้ยระวังหักด้วย
ไม่ฮัก
โอ้โห
นั่งกลาง
เข้าไปก่อน
ไม่ฮักหรอกพี่
อ๋อไม้เสียงไม้มันดะลั่น
อืม
นะแค่ลั่นเฉยๆไม่หักหรอก
ไม่ใช่สะพานพระรามสอง
<laughs> ฮุงอย่าเป็นพูดไปเกิดคลิปนี้ล้านวิวขึ้นมามึง ไปเคลียร์เองนะเว้ย ไม่เกี่ยวนะ โอ้โห โอเคยิ้มหวาน ยิ้มหวาน <laughs> ไม่มีรูปกูเลย ไม่ <laughs> เป็นไร กูเป็นคนทำอ่าพลต่อเลย
เดี๋ยว stop ไปก่อนเลย
ไม่ต้อง stop หรอกเดี๋ยวก็
อ๋อเฮียไปตัดเอา
อ่าแล้วเวลากดถ่ายก็กดที่ปุ่มขาวนี่
อ๋อ
มันก็จะถ่าย โอ้โห หักไหมเนี่ย มันค่อยๆลง
เริ่ม
ระวังหงายท้อง <laughs> ตะกล้องตะกล้องหงายท้อง
ก่อนก่อนที่ขาจะ
<laughs> โอ้นี่เฉยเฉย
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะ
วิดีโอ
กดไลค์กดแชร์กดอะไรวะ รู้เปล่า ถ่ายภาพนิ่งดิ ตรงไหนอ่ะ
พอละ
เอาวิดีโอพอ อ่ะวิดีโอ
อืม กลับเต็นท์ละกลับเต็นท์ มาเที่ยวไกล
เควินอ่ะ
เป็นลมแล้วนะครับ เราก็จะเตรียมอาหารมื้อค่ำ วันนี้ เดี๋ยวเรามูฟสถานที่กัน เริ่มมาแล้วนะครับ มื้อค่ำ ค่ำคืนนี้ยังมีอะไรเนี่ย กุ้ง อะไรอีกอะโอ้ย เต้าหู้ปลา
หมูยังไม่ลง
หมูหมูยังไม่ลงหมูเดี๋ยวไปปิ้งเอา
โอ้โห หมูยังไม่ลง
หมูไปปิ้งเอา
หมูเป็นเซตนะครับนี่
คุโรบุตะ
รูปแตะ
หมูกระทะ
หมูกระแทะ
ชาบู
หมูกระทู แดดล่มลมตกโอ้โห
อืม
เราจะค่อยๆละเมียดละไม
แล้วมีไอ้นี่ด้วยหมูเบคอน
อร่อยแน่ โอ้โห เป็นไง จาน
เดี๋ยวรอเดือดก่อน
จานแคมปิ้งที่นี่ เฟี้ยวฟ้าว ถ้าบอกหมาเห่านี่เขารู้อายุเลยนะเฟี้ยวฟ้าวหมาเห่า โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆกินกัน อร่อยไหมครับ
หน่อยครับเฮีย
โอเค มาเยี่ยมนะครับ จะเอ ในมู สองตัวเลย ไปแล้วตึ๊ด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  แฮ่ ว่าไง ไปไหม ตึ๊ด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  บ๊ายบาย แหม โอ้โหสวยจัง ไปแล้ว ดึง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  กำลัง ชุลมุนชุลเก
เนี่ย เอาลงแล้วนะเนี่ย
นี่ ตามด้วยหมูกระทะนะครับ
พ่อพ่อเบาเบาหน่อยไหม
เฮียทำไงเบาเบาเบาแก๊ส
ก็หลีขึ้นมาได้เลย นี่ไง
เฮียระวังร้อน
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่อง
นี่ ไฟเบาแล้ว
ต้องเบาๆนะไม่ต้องแรงมากกระเด็นกระเด็นกระเด็น
โอเค โอ้โห
ระวังตานะพี่
นี่นะครับ ระเบิด <laughs> นี่
ใส่
กลัว กลัวเข้าตา
ไม่เข้าหรอก
อ๋อเอาไข่มากบนะครับ
เนาะ
สองฟองพอแล้วคุณอืม
ช่วยได้เหรอเออสองฟองเลย
ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ไม่รู้ใส่ไปแล้ว
เว้ยเว้ย
พอแล้ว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 
ลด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 
ไม่ล้นไม่ล้น
กูมึงระวังมดนะกูบอก
นี่ไงไม่โดน
เออ พอก่อนพอก่อนมันเอียงอ่ะมันเอียง ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 
นี่ไงได้หยิบถ้วยได้ละ
อืมโอเคโอเค
ต้องให้ไฟเบาหน่อย
เออเบาละเบาละ
ไฟไฟแรงไป
ไม่โป๊ะไม่โป๊ะ
นี่เบาแล้ว
เฮียต้องเบาอีกสิเบายังไง
นี่เบาแล้วเหรอเบาต้องเบาอีกนะ
เบาอีก
เบาอีกยังไงเฮียอย่างนี้ป่ะ
ต้องเบาอีก
นี่ป่ะ
โอเคครับ
โอเค คุโรบุตะ
อย่าให้มันหกนะ
อืม
เฮียก็สอนนะ
กลัวร้อนไงแต่กลางวันก็ร้อนแต่เย็นใช่ไหมตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้ว
จุดไฟระยิบระยับ บรรยากาศ ฟินสุดๆ
ปล่อยตัวปล่อยบรรยากาศปล่อยตัวเองอ่ะ
ปล่อยตัวปล่อยใจ
เนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้า
ล่องลอยไป คืนนี้จะมี ยู เอฟ โอ ไหมเราเห็นไหม รอดูกัน ฮ่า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  อันยา แล้วก็ยัง นั่ง กินกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้ว แมวมา เป็นไงพลอิ่มไหม
อิ่มมากครับ
แมวมาแล้วนะมากันใหญ่เลยเที่ยวนี้ เอาพาเพื่อนมาโอ้โหวิ่งกันเต็มสนามเลย เอาอย่าไป ไปแล้วครับ นิ่งนอง นิ่งนอง นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้
ต้องเอาของใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีเนื้อแมวนะครับ
เหมียวไล่เหมียวอย่างเดียว โอ้ที่ชาร์จแบตไอโฟนไปด้วย
เต็นท์เรา
แม่ครัวเตรียมทำอาหารเช้า พระจันทร์ ยังไม่ตื่น เสียงนก เสียงธรรมชาติ
นี่พี่ก็จะทำแต่เช้าเลยไม่ไม่ต้องไม่ต้องรอเลยใช่ไหมพี่
ไม่ยังไม่รอดิยังไม่ได้ทำตอนนี้เอาเอาเพียงเอามาออกมา
อ๋อ อ๋อ
อาหารเนี่ย ใช่ไหมเขาเป็นเกษตรเป็นสวนเกษตรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นกอะไรไม่รู้ มาเป็นฝูงบินไปแล้ว
เข้าไปที่ ยังบอกให้ตรวจสอบ
บินไปไหนหาข้าวกินนะ
ที่ เลยนะเพราะร้านเขาปิดไง
อืม
ช่วงใกล้หน้าฝนเนี่ยที่ เพราะว่ามันจะเริ่มเขียว
อืม
แล้วก็มาเล่นน้ำพายเรือกัน ฝั่งนั้นเป็นตลาด นะครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้มาอากาศดีเลยครับ อืมมาอีกลำแล้วครับ ฝั่งนั้นมีเรียกนะครับขายของ ไปแล้ว นี่
ถ้ายาวก็ยาวสองสามเส้นแค่นั้นแหละจบ
เก็บเต็นท์เรียบร้อยนะครับ
ถอนมาหลายเป็นสิบปีแล้วนะ
นั่ง ใต้ร่มไม้
ที่สามารถ
นี่ก็สาวๆก็แต่งหน้าทาปากครับ เตรียมตัว
ตัวสวยไปเที่ยวต่อ มีตัวไปเที่ยวต่อ
อืมแล้วว่าจะไปวัดเขาถ้ำแจงนะครับ เพราะว่า
ตลาดจามจุรี
วัด เป็นสถานที่
วันนี้จะไปขอเงิน
อะไรนะครับ
เดี๋ยววันนี้จะไปขอเงินค่ะ
อ๋อโอเค รับทราบ โอเค เก็บ เตรียมมูฟแล้วครับ